สวัสดีครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับผมโค้ชยอดครับเราอยู่กับตัว General Right นะครับเรามาใช้ในการวิเคราะห์กราฟทองคำกันครับผม เห็นว่าวันนี้ในช่วงเช้านะครับของต้นสัปดาห์เนี่ย ราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมานิดหนึ่งนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ดีดกลับขึ้นไปนะครับก็เหมือนที่บอกครับทิศทางยังคงเป็นแนวโน้มหลักยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆที่กลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความกังวลในเรื่องของ สงครามทางการค้านะโดยเฉพาะระหว่างสหรัฐกับทางจีนนะที่หลังจากที่มีการเจรจาคุยแล้วดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ดีแต่ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นคืบหน้าที่จะส่งผลที่ทำให้ทุกอย่างมันดูคลี่คลายลงนะครับแล้วก็รวมถึงการเจรจาทางการค้ากับประเทศต่างๆเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงนโยบายต่างๆทางทรัมป์แล้วก็ทางเกี่ยวเรื่องของ การขัดแย้งต่างๆในภูมิภาคต่างๆด้วยนะครับที่กระทุขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับผมโอเคเราดูในเรื่องของทางเทคนิคกันครับผมในส่วนของตัว Trend Box เห็นว่าตั้งแต่ Time Frame M5 ถึง Time Frame Day เนี่ยจะมีสัญญาณ buy เข้ามานะครับในส่วน Volume เนี่ย มีจังหวะที่พลิกเข้ามาอยู่โซน buy แล้วนะครับแล้วก็ Sto มีการตัดกันแล้วก็มีต้มเขียวเกิดขึ้นนั่นคือเริ่มมีแรง buy เข้ามาชัดเจนนะครับราคากลับมายืนอยู่เหนือกรอบกลางของตัว Day ได้แล้วแล้วก็มี FVG มันรองรับด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่มีการย่อตัวเพราะว่ามีติด FVG เล็กๆนะฮะใน Day นะครับผมมาดู Time Frame ใน Time Frame H4 กันครับ Time Frame H4 เนี่ยจะเห็นว่าตัวเส้นกรอบราคาเนี่ยมีการงัดขึ้นแล้วนะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามีการส่งแรงขึ้นและเห็นว่าตัวแท่งเทียนเนี่ยมีการยก low ขึ้นเรื่อยเห็นไหม1 2 3 4แล้วก็สร้าง high อย่างต่อเนื่อง1 2 3เนี่ยจะเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ราคายืนอยู่ในกรอบกลาง H4 แล้วก็สามารถทะลุขึ้นไปยืนอยู่ใน pivot ได้นะครับแล้วก็เมื่อช่วงราคาเนี่ยไปทดสอบแนว R1 นะฮะแนวต้านนะครับที่ 3366 แล้วก็มีย่อตัวลงมาที่ pivot แล้วก็มีจังหวะที่ดันกลับขึ้นไปนะครับในส่วนของตัว Sto Volume เนี่ยยังวิ่งออกด้านข้างนิดหน่อยมีความ sideway นิดนึงระหว่างตัว pivot กับ R1 นะครับก็สามารถถ้าเกิดจะถือยาวๆนิดนึงก็รอดูนะว่าถ้าราคาหลุด pivot ลงมาก็ sell ลงมาเป้าคือ S2 ถ้าสามารถกลับไปยืน R1 ได้เป้าก็คือ R3 นะครับ มาดูจังหวะเข้าใน H1 กันครับในส่วนจังหวะเข้าใน H1 เนี่ยแน่นอนตัว Trend Box เนี่ยบ่งบอกตั้งแต่ Day มาอยู่แล้วนะฮะว่ามีสัญญาณเป็นขา buy ชัดเจนนะครับแล้วก็ตอนนี้มีจังหวะย่อหลังจากที่ราคาไปทดสอบแนว R1 ที่ 3366เราเห็นว่า Sto มีการย่อตัวลดลงแต่ว่า Volume เนี่ยก็มี การยก step ขึ้นนะครับเพราะนั้นมีโอกาสที่จะเป็น ราคาตัดกันแล้วก็ดันขึ้นต่อได้นะครับแต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องไม่หลุด pivot หรือว่ากรอบกลาง H1 นะครับโดยที่เป้าสามารถวางเป้าได้ที่ R1 ก็คือ high เดิมในราคากลุ่มราคาก่อนหน้าแล้วก็ R2 เป็นกรอบบนของตัว H1 แล้วก็ R3 เป็นเป้าของเราในวันนี้ก็คือกรอบบนของตัว 4 นะครับผมแล้วก็ในส่วนของฝั่งขา sell ครับถ้าเกิดหลุดตัว pivot หรือกรอบกลางมานะครับก็สามารถ sell ลงมาได้ที่ S1 และ S2 แล้วถ้าไม่ผ่านโซน S2 ก็เป็นจังหวะดีที่จะ buy ขึ้นไปได้นะเพราะว่าในเรื่องของตรงเทคนิคในภาพรวมเนี่ยยังมองเป็นหลักขา buy อยู่นะครับราคายังคงยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยจังหวะย่อและ buy ก็ดูสวยกว่าแต่ว่า ไม่ผ่านตอนนี้ยังมีจังหวะย่อลงมานะครับช่วงนี้Money Management MM กันด้วยนะครับเพราะว่าrange ตัวกรอบราคาเนี่ยค่อนข้างกว้าง เพราะฉะนั้นก็ต้อง MM เผื่อกันเยอะเลยหรือว่ารอจุดเข้าที่มันดีๆหน่อยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับตัว GL เพื่อใช้ในการวิเคราะห์หรือการหาจังหวะเข้าเทรดง่ายแบบนี้เพียงกรอบราคามี pivot กรอบกลางมีแนวรับแนวต้านเป็น10แนวเลยนะครับแล้วก็มีตัว volume กับตัว trend box คอยบอกแนวด้วยว่าเอ๊ะวันนี้ควรจะเล่นแบบไหนดีเช่นวันนี้ trend box เป็นแนว buy เราก็เล่นเน้น buy จะดีกว่า Sto มีการตัดลงก็เน้นย่อแล้ว buy ขึ้นไปแค่นี้เองนะครับผมใครสนใจสามารถ add ไลน์มาที่ @gnclub นะครับมีตัว @gnclub ครับนะครับติดต่อมาได้ตลอดเลยนะครับโอเควันนี้ผมโค้ชยอดครับสวัสดีครับผม มาเจอกันพรุ่งนี้ครับ